จะพาเพื่อนๆไปดูลิง ลิงที่ไหน ลิงอำเภอเขาฉกรรจ์นะลิงเขากันที่เขาเรียกว่าลิงเขากันลิงเขากันดูนะสายแว้น โอ้ เขางงทำงงนะทำงงนะ สวัสดีครับอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ขับรถชมวิว ไปอำเภอวัฒนานครนะครับ ก็คือนี่ฮะผมอยู่ในวงเวียนโคคานเพิ่งออกจากร้านพี่ชายเดี๋ยวผมจะให้พี่ชายผมถ่ายรูปให้ดูเนี่ยกำลังถ่ายรูปอยู่นะฮะผม นี่ฮะสุดยอดไหมฮะ ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปยังอำเภอวัฒนานครนะฮะไปดูบรรยากาศถนนสายนี้นะฮะไม่ได้ขับนานแล้วไปดูว่าเป็นยังไงบ้างออกจากโคคานก็เป็นถนน4เลน เอาออกมาหน่อยนึงเป็นถนน2เลนซะแล้ว แสงโอ้โหอะไรตกใส่มันสักครู่ เฮ้ยข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เหมือนกันรุ่นเดียวกันของเราหรือเปล่า นี่ ข้างหน้าก็น่าจะเป็น650เหมือนกัน โอ้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นคาวาซากิ เราแซงนี่เป็นน่าจะเป็นคาวาซากิ อะไรนินจาหรือเปล่า นินจาหรือว่าพวกตระกูลแซดนะฮะน่าจะเป็นแซด ถ้าเป็นรถยนต์นะฮะถ้าเป็นรถยนต์วิ่งถนนสายนี้ก็จะ ช้าหน่อยเนื่องจากว่าถนนแคบ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็นู่นแหละอรัญญประเทศ เลี้ยวซ้ายอรัญญประเทศนะเลี้ยวขวาวัฒนานคร บนทางหลวงหมายเลข3395 นี่ถึงวัฒนานครวัฒนานครนี่ถึงแล้ว ข้างหน้าเป็นสี่แยกนะท่านผู้ชม สี่แยกวัฒนานครนะฮะเลี้ยวซ้ายนี่ก็ตลาดลงเกลือหรือกัมพูชา ส่วนตรงไปเนี่ยก็สามารถไปยังจันทบุรีหรืออำเภอคลองหาดไปวังน้ำเย็นได้นะ เราตรงไปเลี้ยวขวา ถ้าเราเลี้ยวขวาเราก็จะสามารถไปยังกรุงเทพนะฮะชลบุรีกรุงเทพอะไรพวกนี้ได้ อึบเนี่ยฮะ วัฒนานคร มาถึงตรงนี้นะหลายท่านก็ จะแวะเข้าปั๊มเข้าห้องน้ำนะปั๊มมีปั๊มมหาชนนะปตท. เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขอะไรตรงนี้ นั่นแหละ ถนนวัฒนานครโอ้แต่วันนี้คนเยอะมากเลยเนี่ยดูเข้าปั๊มน้ำมันก็แพงโอ้ยน้ำมันนี่ แพงมากเลย ข้างหน้าก็จะมีด่านทหาร ด่านพิทหาร มีด่านพิทหารตรวจอะไรบ้าง นี่ ด่านตรวจด่านทหารเนี่ยพี่ทหารยืนอยู่เนี่ย ไปก่อนเด้อพี่ทหารเด้อผมจะไปไหนผมยังไม่รู้เลย <laughs> อะไรเอ่ย เหมือนซากรถน้ำมันที่ไฟไหม้นะฮะ น่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า ตรงไปก็ได้แต่ผมจะวิ่งไปเส้นนี้ดูนะฮะ แต่เราจะวิ่งเส้นนี้มันจะไปโผล่ตรงไหน อ๋อมาเรื่อยๆก็จะเจอ ทางรถไฟ ทางรถไฟทางรถไฟ ปุ๊บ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  ข้ามทางรถไฟเสร็จ แล้วมันจะไปโผล่โอ้ยกบิน62 กิโล เขาจะเรียกหมู่บ้านอะไรแถวนี้ บ้านห้วยโจดหรือเปล่า โอ้ยจุก มาโผล่ตรงแยกนี้มาโผล่ตรงแยกนี้ นี่ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็ขึ้นไปอรัญเหมือนเดิมไปช่องตะโกเหมือนเดิม ตรงไปแล้วตรงไป เฮ้ยมาถึงแยกนี้ มาถึงแยกนี้เราก็ยังตรง ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยก็เข้าเมืองสระแก้วนะครับเข้าไปยังอำเภอเมืองสระแก้ว นะ แต่เราก็ยังตรงไปอยู่ ข้างหน้าเป็นกระบะซิ่งนะเดี๋ยวเราขอแซงหน่อยแซงหน่อยนะครับ ตรงนี้โอ้ยเหลืองอารามเลยเหลืองอารามเลย ต้นไม้ต้นคูนต้นคูน ถึงสี่แยกสะขวัญนะครับตอนนี้ ตรงไปก็กรุงเทพชลบุรีเลี้ยวขวาเข้าเมืองสระแก้วหรือไปกบินบุรีปราจีนผมจะเลี้ยวซ้าย จะพาเพื่อนๆไปดูลิงลิงที่ไหนลิงอำเภอเขาฉกรรจ์นะลิงเขากันที่เขาเรียกว่าลิงเขากันลิงเขากัน เลี้ยวซ้ายไปแล้วจากที่นี่ไปเขากัน13 กิโล ไปดูลิงกันพวกเรา นี่เรามาเจอสายแว้น สายแว้นสาวๆนะครับดูนะสายแว้น โอ้ เขางงทำงงนะทำงงนะครับ <laughs> ทำงงนะครับ ดูน้องเขาลืมปิดไฟเลี้ยวมั้งเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกได้ล่ะเด้อ ถึงเขาฉกรรจ์แล้วถึงเขาฉกรรจ์แล้ว นี่ก็คืออำเภอเขากัน หรือเขาฉกรรจ์นั่นแหละ ทำไมต้องเรียกเขากันเขาฉกรรจ์ด้วยไม่รู้ไม่มีประวัติไม่มีข้อมูลใครมีข้อมูลลองคอมเมนต์มาดูเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูลิงพาท่านผู้ชมไปดูลิงที่วัดเขาฉกรรจ์ด้านหน้าของเรา นี่เลยเห็นไหมเป็นภูเขาอะฮะ นี่ภูเขา ถึงแล้ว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  ไม่รู้ว่ามีลิงหรือเปล่านี่ โอ้ย นี่เจอลิงแล้วเจอลิงแล้ว สวัสดีครับลิง โหลิงเยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ยสวัสดีลูกพี่ มองหน้ามองหน้าโอ้กลิ่น แรงมากเลย กลิ่นเยี่ยว กลิ่นกล้วย นี่ครับสวัสดีครับผม <laughs> โอ้โหเยอะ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  เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอีก เนี่ยดูนั่งดูนั่งดูนั่ง นี่เยอะเลยโอ้เป็นภูเขา เขาเรียกเขาอะไรเขาฉกรรจ์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆนี่เต็มเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวข้างในมีอะไรอีกเดี๋ยวเขาไปดู นี่เราถึง สถานที่เขาเรียกว่าเขาฉกรรจ์ แล้วก็ลิงเยอะด้วยนะฮะ เป็นฝูงเยอะมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะ ขึ้นรถเราหรือเปล่า นี่เดี๋ยวมาดู นี่มีลูกลิงด้วยเห็นไหม มีลูกลิงด้วยท่านผู้ชม ไปดูใกล้ๆหน่อย มันจะกัดเราหรือเปล่าไม่รู้ ดูว่าลิงจะกัดนะ อ๋อ เข้ามา อยู่ด้านหลังของเรานะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ ลงมาแล้ว เยอะนะอันนี้นี่อุ้มลูกอยู่ตัวนี้อุ้มลูกอยู่ ไปแล้ว ชาวบ้านก็จะเอา ผลไม้มาให้นะผลไม้ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมพาพวกเรามาดูก็คือ เขาฉกรรจ์ซึ่งมีลิงเยอะมากแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนเป็นต้องขึ้นเดินขึ้นบันไดขึ้นไปเราจะเห็นวิว อำเภอเขาฉกรรจ์โดยรอบเลยคือเขาภูเขาสูงมากนะแต่กลัวจะว่าไม่ทันเวลาเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปต่อไปซึ่งผมจะไปรีวิวถนนเขาหินซ้อนให้ดูนะท่านผู้ชม จะไปรีวิวถนนพนมสารคามเขาหินซ้อนว่าเสร็จเรียบร้อยไปถึงไหนแล้วนะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องถนนไทยแลนด์ด้วยนะครับฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมลิง <laughs> ยกเควลิงโอเคครับสวัสดีครับ
กระสอบไม่พอหรอกประมาณ5-6 กระสอบ ตัว5-6 กระสอบ